สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะวันนี้ต้องพาจะมาเล่นที่ดิน
เล่น เล่นขี้ดินที่ไหนคะ
นี่ที่บ้านปู่
บ้านปู่ที่จังหวัดอะไร
วันนี้ 18ต้องเข้ามาตอนดึก เพราะว่าตอนดึกมันเป็น28เราก็เคยมาตอนมืดมันเช้าแล้วแล้วมันก็ดีอยู่ แล้วก็
โอ้โห
โอ้
สนุกไหมมาเล่นดินบ้านปู่
สนุกมาเล่นดินบ้าง ไปดูหมูกันเถอะค่ะทุกคน
จะไปไหนคะต้นข้าวจะไปไหนคะ
ข้าจะพาไปดูหมูอูดค่ะ
ไหนค่ะค่อยๆเดินนะคะ เดี๋ยวก่อนค่ะรอก่อนสิ
ไปไหนล่ะคะปู่ จะไปไหนล่ะคะปู่
ต้นข้าวจะไปไหนคะจะพาเพื่อนๆไปไหนคะ
จะพาเพื่อนๆไปดูหมูค่ะ
หมูสีอะไร
นี่ค่ะน้องข้าจะพาไป ดูหมู
หมูไก่ชน
ไปได้นะคะ เอาไปได้นะคะนี่เอาไปได้ นี่กว้างใหญ่มาก เอาไปดูหมู
เราจะไปดูหมูใช่ไหมคะ
นี่ค่ะหมูนี
ไหนค่ะมายืนใกล้ๆสิ
่ นี่
โอ้ยนี่ไงหมูอุดๆเลยเนี่ยมีกี่ตัวดูสินับดิเอาเข้ามานับให้เพื่อนดู
1 2 3 4มี4
มีสี่ตัว หมูสีอะไร
เอ้าแล้วตรงนี้ทำไมหายไปหมดเลยอ่ะ
ตรงนี้มันไปไหนอ่ะ
ฮะ
ตรงนี้ทำไมไม่มีหมู ไปทางนี้หรือเปล่าเนี่ยทางนี้
นี่ไปดู ขอไปดู เอ้ยไก่งวงตามเราค่ะ นี่กูกระบะมา ว้าว คนถ้าใครอยากได้ นี่มันอยู่ไหนอ่ะ
อันนี้ที่อะไรเนี่ยที่ตรงนี้อะไร
ไม่รู้ค่ะ
คอกเบ้ใช่ไหม
ใช่
ไปดูหมูนี่หมูอยู่ทางนี้ ไปทางนี้
ใช่ ค่ะ หมูอยู่ทางนี้หรือเปล่า หมูอยู่ทางไหน เข้าไปดูนะคะ นี่ค่ะ
เดินขึ้นไปทางนี้ค่ะเดินขึ้นไป
ขึ้นไปเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่
อันนี้คอกเบ้ ทางนี้ทางนี้หมูทางนี้
นี่ค่ะหมู นี่หมู หมูชัดๆเลยนะคะ
ไปดูใกล้ๆสิ
โอ้ตามันก็ยังอยากกินข้าว ไปกดค่ะ เราอ่ะจะไปเอาขี้มาตักนี่ค่ะ
ก็ข้าวหนีหมูแล้วกลัวค่ะนี่หมูสีขาวนี่
ไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆเราแค่จะมาขุดดินค่ะว่ามีตัวอะไรอยู่บ้างอีก
มีตัวอะไรบ้างคะ
นี่พี่จะไปเอาที่ขุยดิน
นี่ไงหนูกำลังเล่นตรงนี้ตรงนี้มีร่มตรงนี้ร่มเย็นจังเลยนี่ต้นไม้
ใช่ค่ะทุกคนนี่พี่ไปหาที่ขุดดิน นี่มันอยู่ตรงนู้น
ไปไหนคะ
ไปเอาที่ขุด มาขุด ดินไม่ใช่มาขุดพูดเป็ดเป็ด
อันนี้ตัวอะไร อันนี้อะไรคะเนี่ย เป็ด อันนู้นตัวอะไรนู่นนู่นตัวอะไรนู่น
ไก่งวง
โอ้ยไก่งวง โอ้ยไก่งวงต้องเข้าวิ่งเลยค่ะเจอไก่งวง นี่ตัวอะไรนี่ตัวอะไรนี่ตัวอะไรดูสิตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรนั่นน่ะคอยาวๆนี่
ก็เป็ดจริงไหมคะ
ห่านค่ะห่าน บ๊ายบายก่อน
ไม่เป็นไรค่ะไม่เข้าใจ
ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ต้นข้าวด้วยนะคะ